สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอ้วนช่างเถอะเหมือนเดิมนะครับ บ้านเราก็จะจัดอยู่ใน ประเทศที่อยู่เมืองร้อนชื้นนะครับ อากาศก็จะร้อนอบอ้าวนะครับ คือเวลาเราขับรถขับลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องใช้ เปิดแอร์อย่างแรงนะครับ แต่ทีนี้ว่าเวลาเราเปิดแอร์แรงๆแล้วปรากฏว่า ความร้อนมันขึ้นมัน heat ขึ้นมา ตัวเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันหาสาเหตุไม่เจอว่ามันมาจากอะไร ทีนี้ไอ้ความร้อนที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ มีได้หลายสาเหตุนะครับ เดี๋ยวอ้วนช่างเถอะจะพาไปดูเลยนะครับว่า อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดความร้อน โดยที่เราเองก็ไม่ได้สังเกตมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับหลักใหญ่ใจความ ของปัญหาของรถที่จะเกิด ความร้อนขึ้นนะครับ ก็จะมีด้วย ปัจจัยหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นวาล์วน้ำหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็น ตัว นี้นะครับตัวไอ หม้อน้ำนี่นะครับ ตัวหม้อน้ำนี่ตัวสำคัญเลยนะครับ ถ้าหม้อน้ำตันนะครับ ก็จะทำให้ ระบายความร้อนไม่ได้ ตัวนี้ก็ จะเป็นปัญหาใหญ่ของมันนะครับ ตัวนี้ตัวสำคัญนะครับ ตัวหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ตัว ฝาหม้อน้ำนี่นะครับ ฝาหม้อน้ำนี่ต้องใช้งานได้ดีนะครับ ต้อง ถ้ามันเสียนี่ก็คือ มีปัญหาเหมือนกัน ก็คือการที่มันเสียก็คือว่าน้ำมันจะไหลออกนะครับ แต่ว่าไม่ไหลเข้านะครับ ก็คือถ้าความร้อนมันขึ้นเนี่ยมันจะดันน้ำออกมาอยู่ที่ท่อพักนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพอพัดลมเป่า หม้อน้ำเย็นแล้วเครื่องยนต์เย็นแล้วมันก็จะถูกดูดไหลกลับเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือตัวหม้อน้ำนี้นะครับ แล้วก็ ตัวพัดลมก็เหมือนกันนะครับ ตัวพัดลมเนี่ยถ้าเกิดความร้อนมันขึ้นนะครับ ตัวพัดลมก็จะต้องทำงานนะครับ ถ้าพัดลมไม่ทำงานตัวนี้ก็ปัญหาใหญ่ของมันนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก่อนที่พัดลมมันจะทำงานนี่นะครับ มันก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็คือตัวเซ็นเซอร์วาล์วน้ำตัวเซ็นเซอร์ น้ำนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มีหน้าที่ นะครับที่จะทำให้ ตัว ถ้าความร้อนมันขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำ มันทำงานพอมันทำงานปุ๊บมันก็จะสั่งมาที่ พัดลมให้พัดลมมันทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยมันเสียนี่นะครับ มันก็จะไม่สั่งให้พัดลมทำงาน พอพัดหลัง มันไม่สั่งให้พัดลมทำงานปุ๊บเนี่ยความร้อนมันก็จะขึ้นนะครับ พอความร้อนขึ้นปุ๊บเนี่ย ก็จะผ่านไปหลายอย่างนะครับทำให้ฝาสูบโก่งบ้างทำให้หม้อน้ำ รั่วระเบิดบ้างอะไรพวกนี้นะครับ แต่ทีนี้ว่าเราจะรู้ได้ไงล่ะครับว่าตัว วาล์วน้ำตัวเนี้ย ไอตัวเซ็นเซอร์วาล์วตัวเนี้ย มันทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ เราจะเช็คยังไงนะครับ เราเช็คได้ง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเช็คของมันเลยนะครับ ครับตัว เวลาเราจะเช็คตัววาล์ว ตัวเซ็นเซอร์ไอความร้อนตัวนี้นะครับ ความร้อนหม้อน้ำนี่นะครับ เราจะเช็คได้ยังไงนะครับ เราก็ติดเครื่องยนต์นะครับ พอติดเครื่องยนต์ปุ๊บปิดแอร์นะครับ ปิดแอร์ให้หมดเลยนะครับพอปิดแอร์ปุ๊บเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้พัดลมมันไม่ทำงานนะครับ ทีนี้พอพัดลมมันไม่ทำงานก็แสดงว่าความร้อนมันยังไม่ได้เต็มที่มันก็เลยไม่ทำงานนะครับ แต่ทีนี้เวลาจะเช็คว่าตัว เซ็นเซอร์ ตัวนี้ เสียหรือไม่เสียนะครับ เราก็ง่ายๆนะครับ เราก็ถอดตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ออกเลยนะครับถอดปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ เห็นไหมครับ พอหลังจากที่เราถอดออกแล้วเนี่ย พอเราถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวพัดลมมันจะทำงานทันทีเลยนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราถอดปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ มันก็จะทำให้พัดลมมันทำงานนะครับ นี่แสดงว่าตัว เซ็นเซอร์ความร้อนตัวนี้หม้อน้ำตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวเซ็นเซอร์ความร้อนตัวนี้ใช้ไม่ได้ก็คือ เราจะถอด ออกเนี่ย หรือไม่ถอดออกเนี่ยมันจะทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราใส่ปลั๊กเข้าไปแล้ว พัดลมก็จะหยุดทำงานทันทีเลยนะครับ นี่ครับวิธีการเช็คง่าย ๆของ ตัว เซ็นเซอร์ความร้อนพัดลมนะครับ
เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความร้อนตัวนี้นะครับ ถ้ามันเสียก็เป็นไปได้ สองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือทำงานตลอดเวลานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ทำงานเลยนะครับ ก็อยู่เงียบๆอย่างนั้นนะครับ ถ้ามันไม่ทำงานเลยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นปัญหาของช่างนะครับ ช่างก็จะหาโน่นหานี่หาไม่เจอนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดช่างเขาหาเจอก็โอเคนะครับ ครับ คลิปนี้ก็อ้วนช่างเถอะก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามอ้วนช่างเถอะด้วยนะครับ ปูนปูน